ของกองทุนฟื้นฟูนั้นไม่เพียงพอต่อการรับภาระหนี้ส่วนนี้และนี่คือสาเหตุแต่แรกนะครับที่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รัฐบาล ในสองสมัยนั้นจึงได้ต้องตัดสินใจว่ามีความจำเป็นต้องรับภาระหนี้ส่วนนี้มาเป็นภาระของรัฐบาลเองนะครับจากที่ว่ากองทุนฟื้นฟูไม่มีกำลังเพียงพอในการที่จะรับผิดชอบหนี้ตามที่พระราชกำหนดฉบับนี้ได้ มีบทบัญญัติว่าให้โอนกลับไปที่กองทุนฟื้นฟูนะครับแต่ในขณะเดียวกันกฎหมายก็ไม่ได้ระบุไว้ชัดแจ้ง ว่าในกรณีนั้นจะเกิดอะไรขึ้น นะครับก็คือพูดง่ายๆเมื่อถึงเวลา กองทุนฟื้นฟูจะต้องเป็นผู้ออกพันธบัตรเองและถ้าออกพันธบัตรเองในสถานะที่อ่อนแอนะครับจะดำเนินการได้อย่างไรจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นแค่ไหนสุดท้ายรัฐบาลจะต้องกลับมาค้ำประกันหรือไม่นะครับรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยเป็น ความ ไม่ชัดเจนที่ยังปรากฏ อยู่ในตัวพระราชกำหนดนะครับซึ่งน่าที่จะสามารถ แก้ไขได้ ถ้ามีการพิจารณาอย่างรอบคอบ ในระบบการพิจารณาในสภาตามปกตินะครับนั่นคือประเด็นแรกที่จะทำให้ ขาดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ทำให้ ระบบเศรษฐกิจของเราอาจจะกลับไปอ่อนแอด้วยเหตุผลนี้เช่นเดียวกันกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประเด็นที่สอง ก็คือ แนววิธีในการที่ โอนอำนาจให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับไปจัดเก็บค่าธรรมเนียม จากธนาคารพาณิชย์นะครับแน่นอนที่สุดในส่วนนี้ ก็จะส่งผลทำให้ระบบธนาคารนั้น มีผลในทางลบด้วยนะครับเพราะว่ารัฐบาลเองรวมไปถึงทางธนาคารพาณิชย์ก็ได้พูดชัดเจนนะครับว่าภาระที่เพิ่มเติมนั้นสุดท้ายก็จะต้องส่งต่อไม่มากก็น้อยให้กับผู้ใช้บริการซึ่งหมายถึงทั้งผู้กู้เงินแล้วก็ผู้มีบัญชีเงินฝากในส่วนของผู้กู้เงินก็คือในรูปของอัตราดอกเบี้ยการกู้ยืมที่จะต้องสูงขึ้นนะครับต้นทุนการผลิต ของผู้ประกอบการในระบบเศรษฐกิจของไทยจะต้องสูงขึ้นซึ่งก็จะผลส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจของไทยที่จะลดลงด้วย ในขณะที่ผู้ที่มีอำนาจต่อรองน้อยที่สุดน่าจะต้องถือว่าคือผู้ ผู้มีเงินออมนะครับเจ้าเจ้าของเงินออมหกสิบกว่าล้านบัญชีในระบบ ซึ่งแนวโน้มโอกาสที่จะ ต้องรับ ดอกเบี้ยมีโอกาสที่รับดอกเบี้ยเงินฝากที่ลดลงนะครับสืบเนื่องมาจากการที่ธนาคารพาณิชย์ต้องโอนต้นทุนที่สูงขึ้นลงไปให้กับลูกค้าต้องรับภาระก็มีเช่นเดียวกันซึ่งก็จะส่งผลต่อรายได้และความมั่นคงทางเศรษฐกิจระดับครัวเรือนของพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับ นอกจากนั้น ประเด็นที่สามนะครับก็ยังมีประเด็นปัญหาความไม่ชัดเจนเรื่องของสถานะของสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับเพราะแต่เดิมเนี่ย สถาบันคุ้มครองเงินฝากได้รับค่าธรรมเนียมจากธนาคารพาณิชย์นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินฝากโดยรวมในระบบนะครับที่ในส่วนของธนาคารพาณิชย์ก็คือประมาณ เจ็ดจุดสอง ล้านล้านบาทนะครับ จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีโอนเข้าสถาบันคุ้มครองเงินฝากเพื่อเป็นทุนเพื่อให้สถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยสามารถที่จะค้ำประกันบัญชีเงินฝากของประชาชนได้ซึ่งเริ่มต้นปีนี้นะครับตามกฎหมาย สถาบันคุ้มครองเงินฝากจะต้องค้ำประกันเงินฝาก ให้กับประชาชนที่มีเงินฝากทุกบัญชี ที่มีเงินฝากในแต่ละบัญชีไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อบัญชีนะครับซึ่งมีประมาณหกสิบล้านบัญชีณปัจจุบันเนี่ย เงินทุน ในกองทุนสถาบันคุ้มครองเงินฝากมีทั้งหมดโดยรวมประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทนะครับมีการประมาณการว่าขั้นต่ำ เพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการคุ้มครองเงินฝากให้กับประชาชนได้ควรที่ต้องมีเงินทุนใน บัญชีของสถาบันคุ้มครองเงินฝากอย่างน้อย สองแสน ล้านบาทนะครับก็คือยังขาดไปประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทซึ่งคาดว่า ถ้าสามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมที่อัตรา จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ต่อไป หน้าที่จะสามารถที่จะมีเงินทุนเพียงพอภายใน สี่ถึงห้า ปีนะครับแต่ณวันนี้ยังไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติหน้าที่ในกรณีที่อาจจะเกิด เหตุเหตุการณ์ที่ทำให้สถาบันการเงิน มีปัญหาอย่างเช่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ และสถาบันการเงินตามคุ้มครองเงินฝากนะครับตาม หน้าที่ตามกฎหมายจะต้องเข้ามาค้ำประกันณปัจจุบันยังไม่มีเม็ดเงินเพียงพอในการที่จะปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งนโยบายของทางรัฐบาล ก็คือต้องการที่จะนำ จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี้เกือบทั้งหมดนะครับ ไปเข้าบัญชีที่กองทุนฟื้นฟูเพื่อไปชำระหนี้แทน กล่าวคือจากวันที่พรกฉบับนี้มีผลนะ เม็ดเงินค่าธรรมเนียมที่จะเข้ามาที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากจะลดลงจากจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับจากการประชุมหารือกับกลุ่มธนาคารพาณิชย์และธนาคารประเทศไทยเมื่อสองวันก่อนนี้เองได้พูดไว้ว่าเม็ดเงินส่วนที่จะ เหลือไว้ให้สถาบันคุ้มครองเงินฝากจะอยู่ในระดับเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแทบเรียกว่าจะไม่มีเงินเข้ามาที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากอีกเลยนะครับประเด็นนี้แน่นอนที่สุดครับก็จะส่งผลต่อระดับความเชื่อมั่นของประชาชนโดยรวม ที่มีบัญชีเงินออมนะครับและ ก็เป็นคำถามต่อไปนะครับว่าในกรณีที่เกิดสถานการณ์ในเชิงวิกฤตเนี่ย จะมีการดูแลตามกฎหมายอย่างไรรัฐบาลต้องเข้ามาค้ำประกันเงินฝาก ให้กับสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือไม่ซึ่งก็จะเป็นภาระเพิ่มเติมให้กับรัฐบาลแต่ประเด็นนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ ส่วนประเด็นสุดท้าย ใน ในสี่ประเด็นที่ผมอยากที่จะนำเรียนว่าพรกฉบับนี้มีผลในทางลบต่อระบบเศรษฐกิจก็คือภาพและความเป็นจริง ในลักษณะการทำงานที่เป็นการแทรกแซงการทำงานของธนาคารกลางอย่างชัดเจนโดยรัฐบาลนะครับประเด็นนี้ถือว่า เป็นประเด็นที่ ผมให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า ตามหลักสากลธนาคารกลาง ในที่นี้คือธนาคารแห่งประเทศไทยควรที่จะ สามารถที่จะดูแลเสถียรภาพ ระบบเศรษฐกิจนะครับด้วยความอิสระ จากนโยบายของทางรัฐบาล แต่รัฐบาลนี้ได้ แทรกแซงการทำงานด้วยการพยายามที่จะตรากฎหมายนะครับที่เป็นกฎหมายมีผลในการแทรกแซงการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างเห็นได้ชัดนะครับร่างแรกของพระราชกำหนดซึ่งปรากฏต่อสาธารณะนะครับ ให้อำนาจรัฐบาลถึงขั้น สามารถที่จะใช้มติของคณะรัฐมนตรีในการที่จะสั่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนำทรัพย์สินในที่นี้รวมถึงเงินสำรองของธนาคารประเทศไทยมาชำระหนี้แทนรัฐบาลได้นะครับแต่หลังจากที่ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากในประเด็นนี้ก็ได้มีการ ลดทอนมาตรานั้นลงไปนะครับแต่ก็ยังเป็นการแทรกแซงการทำงานของธนาคารประเทศไทยอยู่ดีนะครับโดยการโอนภาระหนี้ที่เป็นหนี้ของรัฐบาลกลับไปให้ธนาคารแห่งประเทศไทยดูแล ผลตรงนี้มีจริงนะครับ ผมได้ สำรวจความคิดเห็นของ สถาบันการเงินต่างประเทศรวมไปถึง องค์กรที่มีหน้าที่ในการ ในการวิเคราะห์ เศรษฐกิจและนโยบายเศรษฐกิจของประเทศนะครับก็พบว่า ต่างประเทศมีคำถามกับประเด็นนี้มากซึ่งผมได้มอบตัวอย่างเป็นเอกสารเป็นหลักฐานให้กับทางตุลาการได้พิจารณาแล้วนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตหยิบยก ขึ้นมา รายหนึ่งนะครับก็คือธนาคาร ที่เป็นธนาคารในภูมิภาคธนาคารใหญ่ที่สุดธนาคารหนึ่งคือธนาคาร Standard Chartered นะครับได้เขียนวิเคราะห์ เรื่องนี้ไว้นะครับเป็นภาษาอังกฤษผมขออนุญาตแปลสั้นๆนะครับสังเขปก็คือ เขาบอกว่าการที่รัฐบาลได้โอนหน้าที่นี้และโอนภาระนี้ไปให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้น มีความจำเป็นต้องทำกำไร นะครับเพื่อที่จะนำกำไรส่วนนั้นมา ชำระดอกและต้นในส่วนของหนี้ที่รับไปนะครับซึ่ง มีแนวโน้มโอกาสที่อาจจะเป็นเหตุผล ให้ธนาคารไม่ปฏิบัติหน้าที่ในการเข้าไปแทรกแซงเพื่อรักษาเสถียรภาพเงินบาท นะครับและซ้ำร้ายเนี่ย อาจจะทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ต้องตัดสินใจที่จะขายเงินดอลลาร์ที่มีอยู่ในมือ ในกรณีที่คิดว่าเงินดอลลาร์นั้นอาจจะอ่อนค่าลงและทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยขาดทุน นะครับก็คือขายออกไปก่อนที่ค่าเงินดอลลาร์จะอ่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ขาดทุนและผลของการขายนั้นก็คือจะทำให้ค่าเงินบาทนั้นแข็งค่าขึ้นและจะส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันของผู้ส่งออกนะครับเพราะฉะนั้น เขาได้วิเคราะห์ว่าการที่รัฐบาลโอนหน้าที่นี้ไปให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งไม่ควรที่จะเป็นหน้าที่ของธนาคารกลางที่ จะต้องมีเหตุผลในการแสวงหากำไร อาจจะส่งผลต่อการปฏิบัติหน้าที่ของธนาคารประเทศไทยซึ่งจะมีผลในทางลบต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือ เหตุผล ของผมและคณะนะครับในการที่เราได้ ขอความกรุณาจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ